สวัสดีครับ จากบริษัท DMT Construction and Building เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับมันอยู่ที่หน้างานหน้างานหนึ่งนะครับ ซึ่งคุณอาจจะมองว่าเป็นสำนักงานเป็นออฟฟิศหรือเปล่า ผมบอกเลยไม่ใช่ครับ เป็นบ้านของลูกค้านะครับ หน้างานหลังนี้ครับได้รับการว่าจ้างมาต่อเติมงานหลังคาข้างบ้านครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเป็นไงกันบ้างครับ นี่เลยตามมันมานะครับ แน่นอนครับว่าสไตล์ในการถือแบบนี้ก็คือเป็นคลิป vlog แน่แน่ๆนะครับ ผมก็พยายามจะเป็นแบบว่ายูทูบเบอร์เหมือนคนอื่นเขานะครับ เห็นไหมครับนี่ก็คือเป็นส่วนที่เราต่อเติมงานหลังคานะ หลังคาหลังนี้คุณเห็นไหมไม่มีส่วนไหนเป็นสีขาวหรือเป็นสีอื่นเลยนะ เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะ ก็คือเป็นสไตล์แบบ black in black ของจริงเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้แบบนี้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ผมให้ดูเห็นไหมงานโครงหลังคาเป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ เหล็กหลังคาเทิร์นกันสองชั้นเห็นไหม เฮ้ย ผมก็จับมุมกล้องไม่ถูกเหมือนกันนะเห็นไหมเป็นเหล็กหลังคาสองชั้นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ ถ้าใครอยากได้เนี้ยก็ติดต่อมาได้เลยแล้วบอกว่าขอเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ก็จะได้รูปแบบประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่พิเศษอย่างหนึ่งนะครับของร่างงานหลังนี้ก็คือแผ่นหลังคาครับ แผ่นหลังคาเป็นเมทัลชีท พี ยู ปกตินี่แหละ แต่ท้องหลังคาเนี่ยเป็นสีดำ ซึ่งคุณก็ไม่ค่อยเห็นกันอยู่แล้วว่าใครจะต่อเติมงานหลังคาท้องสีดำใช่ไหม หลังนี้เป็นหลังแรกให้คุณได้ดูตัวอย่างเลยนะ ว่าแบบว่าท้องหลังคาสีดำต่อเติมออกมาได้เป็นแบบไหนเห็นไหม สวยนะ แต่ว่า ถ้าใครชอบโทนแบบ black black หน่อยอะแบบนี้คือแบบชัดเจนสวยมาก ขอโทษนะเรื่องของมุมกล้องเพราะว่าผมก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ มันก็อาจจะดูแบบแปลกๆหน่อยนึงนะครับ แล้วข้างในนะครับก็เป็นโครงหลังคาสไตล์โมเดิร์นตามปกติใช่ไหมเหล็กจันทันแล้วก็เหล็กแปร ซึ่งถ้าเป็นแปรคู่แบบนี้ถ้าคุณเลือกต่อเติมเป็นงานหลังคาโชว์โครงอ่ะก็สามารถใส่แปรคู่แบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าใครหลังคามีฝ้าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เป็นแปรเดี่ยวก็ได้เพราะเราไม่ได้โชว์อะไรอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูไหม หลังคาท้องหลังคาเนี่ยเป็นสีดำทั้งหมดเลย สวยมากๆนะ ถ้าใครอยากได้สไตล์แบบนี้นะ สามารถบอกได้เลยนะครับ ดูมุมนี้อีกทีนึง เห็นไหม แล้วคือบ้านลูกค้าเขาสวยมากอ่ะ เป็นสีโทนแบบว่ารั้วเข้มๆใช่ไหมครับ แล้วก็ตัดด้วยสีดำเป็นหลังคาแบบเนี้ย สวยจริงๆนะครับ ถ้าใครอยากได้นะ สามารถติดต่อมาได้ครับ โอเคสำหรับหน้างานหลังนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปอีกหลังนึงดีกว่าว่ามียังไงบ้าง อีกหลังเนี่ยยังบอกชื่อไม่ได้เพราะว่ายังไม่รู้จะไปที่ไหนนะ เดี๋ยวต้องดูแผนอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ หน้างานหลังนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกหลังนึงครับ let's go สวัสดีครับกลับมาอยู่กับ DMT เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังครับที่ผมจะพาไปดูนะครับนะครับ หน้างานนี้ครับเป็นบ้านเดี่ยวแบบสองหลังติดเลยนะ คือใหญ่มากๆครับ เรารับการว่าจ้างมาต่อเติมงานห้องครัวโซนซักล้างด้านหลังบ้านครับ ครับเดี๋ยวพาไปดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเนี่ยครับที่เราเดินผ่านมานี่คือบ้านลูกค้าเลยนะ คือใหญ่มากๆเลยนะครับ ครับไปเดินผ่านประตูแล้ว ฟึบนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมคอนเซปต์ก่อนก็คือหน้างานหลังเนี้ยมันเป็นบ้านเดี่ยวสองหลังติดใช่ไหมแล้วเขาว่าอยากที่จะต่อเติมงานห้องครัวโซนซักล้างแบบว่ารวดเดียวแบบยาวแบบจัดเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง นี่เลย มุมแรกครับก็คืองานโซนซักล้าง อันนี้ครับจะเป็นโซนซักล้างฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็มีซักล้างฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งด้วยความที่ว่าเป็นบ้านเดี่ยวสองหลังติดอ่ะมันต้องมีโซนซักล้างซ้ายกับขวาอยู่แล้ว เพราะว่าในโซนซักล้างเนี่ยจะต้องมีเรื่องของไอตัวปั๊มน้ำแทงน้ำต่อหนึ่งหลังถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ทำโซนซักล้างไว้ซ้ายกับขวาเนี่ยคือแบบว่าลงตัวที่สุดแล้ว แล้วก็ใช้พื้นที่ใช้สอยได้ประโยชน์หลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ เพราะไงถ้าทำงานห้องครัวยาวมาเลย หรือว่าเยอะมาเลยเนี่ย บางทีมันก็ใหญ่เกินไป มันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมากมายขนาดนั้นนะครับนะเดี๋ยวพาไปดู นี่เลยนะครับ นี่ครับจะเป็นจุดเริ่มต้นของงานห้องครัวนะเห็นไหมห้องครัวเขาใหญ่มากๆนะผมให้ดูใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็เคาน์เตอร์ก็มีอยู่แค่ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็เรื่องของการเลือกสีเคาน์เตอร์เนี่ยคือสวยมากๆเห็นไหม ผมให้ดูไม่จำเป็นว่าคุณอ่ะจะต้องเป็นกระเบื้องผนังแบบลวดลายเดียวนะจะแบ่งเป็นครึ่งบนครึ่งล่างก็ได้ครับก็คือแบบนี้คือลงตัวแล้วก็สวยมากๆนะครับสามารถ adapt แล้วก็ดีไซน์ทุกๆอย่างได้หมดเลยตามที่คุณชอบเลยนะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูเห็นไหม คือแบบว่าจัดใหญ่จัดเต็มจริงๆอ่ะ ผมก็รู้ว่ามุมกล้องเดินยังไงนะเดินอย่างนี้แล้วกัน ครับยาวๆเลยครับขอโทษขออภัยในมุมกล้องนะเพราะว่าเป็นแบบว่า vlogger หน้าใหม่นะ โอเคตรงนี้เห็นไหมก็เป็นซักล้างอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันอย่างที่ผมบอกไปที่ต้องมีซักล้างสองฝั่งเพราะว่ามันจะมีเรื่องของปั๊มน้ำแทงน้ำของบ้านแต่ละหลังด้วยสองหลังก็ต้องมีสองตัวถูกไหมเพราะว่าโครงการเขาออกแบบมาแล้วว่าหนึ่งหลังใช้เท่านี้นะครับในเมื่อถ้าคุณมีสองหลังอ่ะก็ต้องควรที่จะต้องมีแทงน้ำสองอันซ้ายขวาประมาณนี้นะครับ ซักล้างก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นแค่งานพื้นนะครับงานรั้วระแนงบังตาก็งานหลังคานี่ผมให้ดูก่อนเห็นไหมหลังคาเนี่ยเขาจะ slope มากกว่าปกติเหมือนหน้างานกว่าหน้างานอื่นๆนะครับตรงนี้สามารถดีไซน์หรือ custom ได้ทั้งหมดเลยว่าคุณอยากได้แบบไหนนะครับพาไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่านะครับ หน้างานฝั่งนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมปิดประตูให้เขาก่อน โอเคแล้วก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมพาเดินดูย้อนกลับไปเห็นไหม ใหญ่มากๆอ่ะแบบใหญ่จริงๆอ่ะ เห็นไหม แบบใหญ่สุดๆไปเลยนะ นี่เลยมามาดูเคาน์เตอร์อีกฝั่งอีกมุมมองหนึ่งเห็นไหมก็เป็นเคาน์เตอร์ขนาดประมาณสักสี่เมตรกว่าๆนะปกติในแพ็กเกจจะสามเมตรหกสิบใช่ไหมอันนี้เพิ่มมาประมาณเมตรยี่สิบนะแต่จริงๆอ่ะต่อหนึ่งช่องอ่ะมันน่าจะใหญ่กว่าอยู่แล้วนะครับคร่าวๆประมาณนี้แหละครับเคาน์เตอร์สวยมากให้ดูเห็นไหม สวยแบบจัดเต็มจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าใครมีบ้านเดี่ยวสองหลังติดนะครับและอยากต่อเติมประมาณนี้นะสามารถติดต่อได้ทำได้หมดเลยนะครับ นี่ครับปิดประตู โอเคครับเรียบร้อยครับ อย่างฝั่งนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมก็เป็นโซนซักล้างปกติครับมีรั้วระแนงบังตาครับหลังคาเมนชีตโครงปกติของโซนซักล้างนะครับตามภาษาโซนซักล้างทั่วไปเลยนะครับโอเคหน้างานนี้ก็มีประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ครับเดี๋ยวไปดูครับว่าต่อไปผมจะทำอะไรนะครับอันนี้คือเป็นแบบคลิป vlog หนึ่งวันผมไปเลยนะครับว่าวันหนึ่งผมไปทำอะไรบ้างนะครับนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันต่อว่าอีกหน้างานจะเป็นอะไรกันบ้างนะครับ let's go
โอเคครับคลิป vlog หนึ่งวันก็จะมีประมาณนี้นะครับที่ผมบอกจะไปไหนต่อไม่ไปแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นแล้วถ้าผมไปนะกลับถึงบ้านน่าจะสองสามทุ่มแบบผมคงไม่ไหวนะครับวันนี้เหนื่อยมากเลยครับก็อย่างที่เห็นไปนะครับก็คือหน้างานที่ต่อเติมงานหลังคาแล้วก็หน้างานที่ต่อเติมงานห้องครัวและโซนซักล้างครับก็จะเป็นรูปแบบประมาณนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นหลังคาตรงไหนก็ตามหรือ หรือห้องครัวโซนซักล้างที่ขนาดใหญ่เท่าไหนก็ตามเราทำได้หมดเลยขอให้คุณติดต่อมาเท่านั้นนะครับโอเคถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่บริษัท DMT Construction and Building ครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์โฮมออฟฟิศกั้นห้องขยายห้องอะไรเงี้ยงานต่อเติมทุกๆอย่างที่เป็นงานต่อเติมอ่ะเราทำได้หมดเลยขอให้คุณติดต่อมาเท่านั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะรายละเอียดเนี่ยสามารถ search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยทุกแพลตฟอร์มก็มีรูปภาพหน้างานต่างๆของเรานะครับทั้งที่เสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จนะครับเผื่อหน้างานไหนตรงเผื่อหน้างานไหนตรงกับหมู่บ้านคุณพอดีคุณได้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอตัวไปพักผ่อนแล้วครับ Let's go.